ตามงานของผมเนี่ย อาจจะ เข้าใจว่า เราเป็นรัฐมนตรีสายบู๊หรือสายโหด มีการตั้งทีมชุดสุดซอยออกตรวจจับกากอุตสาหกรรมตรวจจับโรงงานเถื่อนออกไปตรวจจับ สินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานลักลอบนำเข้ามา ทุ่มขายในประเทศไทยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามี งานอีกมุมหนึ่งที่สื่อมวลชนกับสาธารณะอาจจะทราบน้อยก็คือเรื่องของการปฏิรูปสร้างอุตสาหกรรมเศรษฐกิจยุคใหม่นะครับผมเรียนกับทุกท่านว่าวันนี้เป็น จังหวะแห่งโอกาสของประเทศไทยนะครับที่จะ ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงเนี่ยทั้งเทคโนโลยี disruption เรื่องของสงครามการค้านะครับแล้วก็เรื่องของ เป้าหมายความยั่งยืนเนี่ยที่ อาณาประเทศแต่ละประเทศเนี่ยมี commitment ร่วมกันเนี่ย ผมว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดโอกาสสำคัญของประเทศ แต่การเปลี่ยนแปลงของโลกก็ทำให้เราบังคับให้เราต้องปรับตัวนะครับผมมั่นใจว่าถ้าเราสามารถปรับตัวได้เนี่ย นะฮะ ในช่วงเวลาปี 2 ปีเนี่ยก็จะเป็นโอกาสครั้งสำคัญของประเทศผมได้ประกาศชัดเจนว่า ตั้งใจจะฟื้นให้ ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยกลับมาเป็นเครื่องยนต์ตัวสำคัญขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้โตขึ้น อีกไม่ต่ำกว่า 1% โดยที่ไม่ของงบประมาณเพิ่มขึ้นแม้แต่บาทเดียว แต่ที่สำคัญคือในอุตสาหกรรมเศรษฐกิจยุคใหม่คือโตแล้วต้องโตแบบยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเร่งทำให้ห่วงโซ่อุปทานของอุตสาหกรรมเป้าหมายแต่ละตัวไม่ว่าจะเป็นยานยนต์อิเล็กทรอนิกส์เซมิคอนดักเตอร์นะครับอุตสาหกรรมอาหารแล้วก็ชีวภาพเนี่ย ต้อง มีความสมบูรณ์มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับอุตสาหกรรมต้นน้ำต้องได้รับการปกป้องไม่ให้มีการนำสินค้าราคาถูกที่ผลิตเกินต่างประเทศเข้ามาลักลอบขายแบบไม่ได้มาตรฐานในประเทศไทยนะครับ ทั้งหมดนี้เมื่อทำแล้วเนี่ยก็ยังต้องดูอีก2เรื่องก็คือ เมื่อมีอุตสาหกรรมใหม่เข้ามาก็ต้องเป็นบวก คอยช่วยอุตสาหกรรมธุรกิจของคนไทยด้วยนะครับโดยเฉพาะธุรกิจขนาดเล็กและที่สำคัญคือโตแบบมีความยั่งยืนคือโตไปมีแบบมีความรับผิดชอบไม่ทำร้ายชีวิตของประชาชนไม่ทำร้าย สิ่งแวดล้อมนะครับนั่นคือ หัวใจสำคัญของการปฏิรูปอุตสาหกรรมสู่อุตสาหกรรมเศรษฐกิจยุคใหม่นะครับเรื่องที่พยายามทำเช่นในแต่ละอุตสาหกรรมเป้าหมายอย่างเรื่องอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยในขณะที่เราพยายามจะ ฟื้น การผลิต รถยนต์ supply chain ของเครื่องยนต์สันดาปภายในเนี่ย อัปเกรด transition ไปสู่ ไฮบริดนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็จะมีผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ามาสร้างฐานการผลิตในประเทศด้วย แล้ววันนี้เองเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่ข่าวร้ายนะเป็นข่าวดี ถ้าเรา save ของเดิมได้แล้วเพิ่มของใหม่เข้ามาเนี่ยวันนี้เป้าหมายไม่ใช่ผลิตไว้ ให้มีสัดส่วนการใช้ในประเทศแล้วก็ส่งออก เป็นสัดส่วนเท่าๆกันแบบเดิม คือผลิต 1 คันในประเทศก็ส่งออก 1 คันไปต่างประเทศ แต่เป้าหมายของเราคือผลิต 1 คันในประเทศเนี่ยต้องส่งออกมากกว่าเป็น 2 เท่า 3 เท่านะครับแล้วทุกค่ายรถยนต์ที่มาคุยกับผมก็คือวันนี้ปรับทัศนคติใหม่ ไม่ใช่ผลิตไว้ใช้ในประเทศผลิตไว้ขายในประเทศ แต่ผลิตเพื่อส่งออก ทั้ง จากค่ายเดิมค่ายญี่ปุ่นที่กำลัง transition ไปสู่รถไฮบริดก็กำลังสร้างตลาดในภูมิภาคเพิ่มขึ้นสำหรับสร้างฐานการผลิตไว้สำหรับส่งออก รถยนต์ไฟฟ้า จากประเทศจีนก็ตั้งใจว่าจะให้เราเป็น hub ของการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเพื่อส่งออกไปตลาดในภูมิภาคด้วยนะครับซึ่งอันนี้เป็นข่าวดี ยังไม่นับรวมเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์เซมิคอนดักเตอร์เรื่องของ อาหารเรื่องของชีวภาพ นะฮะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ย คืออย่างที่ผมบอกไปแล้วบ้านเราผมมองว่ามีโอกาสที่ดี เพราะว่า location ก็ดีนะครับ supply chain ก็ดีโครงสร้างพื้นฐาน infrastructure ก็มีความพร้อม ค่านิยมการตอบรับต่อการลงทุนจาก นานาประเทศเนี่ยของบ้านเราบ้านเราน่าอยู่คนเราน่ารักนะครับ อะไรที่เป็นอุปสรรคอย่างเช่นปัญหาก่อนหน้าเรื่องเช่น ต้นทุนเชื้อเพลิงไฟฟ้าพลังงาน ทุกท่านก็ทราบดีนะครับเป็นนโยบายหลักของผมเองของรัฐมนตรีพลังงาน รวมไปถึงพรรคของผมด้วยที่จะวันนี้ปฏิรูปโครงสร้างพลังงานเพื่อไม่ใช่ให้แค่ครัวเรือนอย่างเดียวแต่ภาคอุตสาหกรรมได้ใช้ไฟในราคาถูก และไฟสะอาดได้ใช้ในราคาถูกด้วย